ระหว่างนี้ก็ ต้มไก่ให้เปื่อยก่อนเนาะลูกเนาะ
ใช่ครับ
เวลาเรา กินเราจะได้แบบว่านุ่มๆนะครับ โดยเฉพาะตีนไก่นะครับ ต้องให้เปื่อยๆนะครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวกินไม่อร่อยใช่ไหม
ใช่ครับ อุ้ย หืมกระเด็นใส่มือ ชิมแล้วอร่อยเวอร์ อัดเดี๋ยวเราจะเทเลยนะครับ เทไม่ค่อยจะนานเลย โอ้ยเอากล้องออกไปได้ไหมครับ
เทอย่างนี้
โอเคครับ
เฮ้ย และเทออกมาหมดเลย โอ้ยยัง เดี๋ยวผมขอชิมรสชาติดูอีกทีนะครับว่า โอเคหรือยัง อร่อยมากๆเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชม
วันนี้ เราจะทำเมนูน้ำยาขนมจีน
ยา จีน ไก่ครับ
เป็นน้ำยาไก่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เมื่อกี้เราไปตลาดมาใช่ไหมลูก เราไปซื้ออุปกรณ์มาเพื่อที่จะทำน้ำยาขนมจีน
ใช่ ไก่
น้ำยาขนมจีนเป็นน้ำยาไก่ เมื่อกี้เราซื้ออะไรมาบ้างนะ เราได้อะไรมาบ้างครับ
ขนมจีนได้ขนมจีนมาครับแล้วก็
อ่าขนมจีน
กะทิครับ
กะทิ
แล้วก็นี่ครับ เลือดหมูใช่ไหมครับพ่อ
เลือดไก่
เลือดไก่ครับ แล้วก็น่องไก่ แล้วก็ตีนไก่นะครับ
ตีนไก่ครับ อ่า ส่วนผักที่จะกินกับขนมจีนมีผักอะไรบ้างครับ กะหล่ำปล
กะหีล่ำปีสะระเน
แล้วก็ถั่วฝักยา
ยาว
ว ส่วนอุปกรณ์ที่ทำเป็นเครื่องแกงขนมจีนนะครับ ก็ มีพริกนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นพริกสดนะครับ
พริกครับ นี่ครับพริกสด
อ่า แล้วก็มีหอมหัวแดงนะครับ
หอมหัวแดงครับนี่ครับ
แล้วก็มีปลาทูนะครับปลาทูนี้คือแกะ
ปลาทูครับ
เอา
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เอาก้างออกแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาตำเครื่องแกงกันก่อนนะครับ
นี่ครับส่วนที่ต้องตามครับ
เดี๋ยวเราไป อ่า ส่วนที่ต้องตำตำรวมกันเนาะ ให้มันละเอียด ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปตำเครื่องแกงกันก่อนนะครับ
ครับ
เครื่องปรุงอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นกะปินะครับ วันนี้ผมจะใช้กะปิแทน ปลาร้านะครับ อันนี้ก็ตั้งหม้อแล้วนะครับ ผมใส่พริกใส่ หอมแดงที่โขลกละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ลงไป เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนะครับ เราก็จะใส่ไก่ลงไป ต้มให้เปื่อยก่อนนะลูกเนาะ
ใช่ครับ
น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ ผมจะใส่กะปิลงไปเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ กะปิละลายนะครับ เราทำกินแบบครอบครัวนะครับ ทำแบบง่ายๆนะครับ ไม่ได้มี ขั้นตอนอะไร มากมายนะครับ
ใช่ครับ
น้ำเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาไก่ลงเลยนะครับ ทีนี้ก็รอให้ไก่สุกนะครับ รอให้ไก่เปื่อย ระหว่างนี้ก็ ต้มไก่ให้เปื่อยก่อนเนาะลูกเนาะ
ใช่ครับ
เวลาเรา กินเราจะได้แบบว่านุ่มๆนะครับ โดยเฉพาะตีนไก่นะครับ ต้องให้เปื่อยๆนะครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวกินไม่อร่อยใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็น น้ำปลาทูนะครับ
ที่เราตำครับ
รอ ใช่ รอใส่ตอนที่ ไก่เปื่อยแล้วนะครับ ที่เราปรุงรสชาติได้ กลมกล่อมแล้วนะครับ เราค่อยใส่ลงไปเพื่อที่น้ำจะได้ข้นๆนะครับ
ครับ
ส่วนอันนี้ก็เลือดไก่นะครับ น้ำน้ำอ่าน้ำยาขนมจีนของเราจะได้นัวๆมากยิ่งขึ้นใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นผักนะครับ แต่งหน้าแต่งสีสันนะครับ ให้ดูน่าทานมากขึ้นครับผม เดี๋ยวเราจะใส่เลือดไก่ลงไปแล้วนะครับ
นี่เดี๋ยวผมใส่เองนะครับ
อ่า เดี๋ยวให้น้องอาทิตย์ช่วยนะครับ โอ้ย
อันนี้ถ้าใครเด็กเล็กอยู่นะครับก็ให้ผู้ปกครองช่วยได้นะครับ เพราะมันร้อนเนาะ
อืม
อุ้ย หืมกระดินใส่มือ ชิมแล้วอร่อยเวอร์ อ่ะเดี๋ยวเราจะเทเลยนะครับ เทไม่ค่อยจะนานเลย โอ้ยเอากล้องออกไปได้ไหมครับ
เทอย่างนี้
โอเคครับ
เฮ้ย นี่แหละเทออกมาหมดเลย
โอ้ย
ยัง
พอแล้วครับ
อ่ะหยิบลง
มา เดี๋ยวเราหยิบเราเอง
โอเค
นี่ครับ
หมดหรือยังครับ
หมดแล้วครับ
โอเค เดี๋ยวรอเดือดก่อนเนาะ ต่อไปก็เทส่วนผสมลงไปน้ำปลาทู
เทส่วนผสมลงไปเลยนะครับ กระเด็น โห ดูน่ากินมากขึ้นมากเลยนะครับเนี่ย
ต่อไปเราใส่อะไรนะครับ ใส่อะไรนะ
ใส่กะทิ
ใส่กะทิใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นสูตรง่ายๆนะครับ
ใช่ครับ
สูตรที่ทำกินเป็นประจำ
เป็นได้
หรือว่าใครอยากจะลองทำสูตรนี้ดูก็
ทำได้เลยนะครับ
ทำได้นะครับ
แต่เราต้องคนไหมครับ
ไม่ต้องคนหรอก เดี๋ยวรอน้ำมันเริ่มเดือดนิดหน่อย สูตรนี้จะเป็นสูตรน้ำยาขนมจีนน้ำขาวนะครับ น้ำยาไก่กะทิ น้ำขาว อร่อยมาก
อร่อยจริงๆครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้ลูกชาย confirm แล้วนะครับ บอกว่า
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยมากเลยครับ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราใส่ ใส่ต้นหอมลงไปนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมขอชิมรสชาติดูอีกทีนะครับว่า โอเคหรือยัง อร่อยมากๆเลยครับ
เพลงแล้วแล้ว
อ่าเดี๋ยวเราจะใส่ต้นหอมลงไปนะลูก
นี่ครับ
อ่าลูกใส่ลงไปเลยครับ โอ้ เทอย่างนั้นเลยเหรอ
เออเทอย่างนี้เลยไม่ต้องเอาความสวยเอาความอร่อยก็พอครับ
โอเค โอเค โอเค
โอเค
อ่า ทีนี้ก็ปิดแก๊สนะครับ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลย สำหรับคลิปนี้นะครับ
ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมพบกันใหม่คลิปหน้าด้วยนะครับ
ครับ ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครั
สวัสดีคร บบ๊ายบาย
บ ไปทานด้วย ไปทานด้วยกันนะครับ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขนมจีนน้ำยาไก่กะทิ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ มาทานด้วยกันครับผม อร่อยมากๆ ไปกันเลยครับ